โอ้ยร้านนี้โอ้ยต้องร้องหูยเลยเนี่ย
ประจานจริงๆครับ เจ้าของบอกประจานจริงครับดูจานนะครับดูชาม
ดูอลังการมากเลยครับ
คือแบบไหวนะครับ
นี่โอ้แจกว่าเดี๋ยวไหล
ตักให้เดี๋ยวเลื่อน ไหลเลยครับสดๆเลยนะครับ
นี่ครับเพื่อน แจกกันจุกๆไปเลยเนี่ยเพื่อนไข่เจียว
ครับผมนี่นะครับไข่เจียวโหไหลกระทะเลยนะครับ
กี่กระทะนะครับกี่กระทะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
9กระทะไข่เจียว9กระทะเพื่อน นี่ครับลูกชิ้นยักษ์เพื่อน ร้านลมเลเพื่อนบางปูร้านดัง บรรยากาศดีนะมีซุ้มให้นั่งนะเพื่อน นี่ครับลูกชิ้นเขาอลังการนะเพื่อน วันนี้ขนมาเยอะป่ะครับเนี่ยมาสักกี่โลครับเนี่ย50 โลโอ้50 โลโอ้ย
ไม่เหลือแล้วครับตอนนี้
เนี่ยขายดีมากเหลือแค่นี้
ขายดีมาก
อยู่หลังด้านหลังอยู่หลังด้านหลัง มีเรื่อยๆทำเสริมเรื่อยๆเสริมเรื่อยๆมาทุกวัน
พรุ่งนี้มาไหมครับ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีก เย็น <laughs> ใจเย็น
ใจเหรอ
พ่อเขาจะต้องเอารูปไปถ่ายสวยๆป้าต้องค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยเทราดเลยครับใจเย็นใจเย็น
เริ่มแล้วครับ งานประจำปีท่านพ่อลีวัดอโศการามเพื่อนๆ 24-26 เมษายน ปี 2567 นะ มีโรงทานมีพระเกจิสายป่าจากต่างจังหวัดมามากมายนะ มีโรงทานมา300 ล้านนะครับมาเที่ยวมาไหว้พระมาทำบุญกัน นี่ช่วงนี้หน้าร้อนมาพักผ่อนที่วัดอโศการามนะร่มรื่นนะต้นไม้เยอะเพื่อนๆมาทำบุญมาไหว้
ชาว Channel เพื่อนๆมาเลยครับมาเลยไปดูกันไปัเลยลุย
ใช่ครับสวัสดีคร บ
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาว Channel
ชาว
เออ
Channel
น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาว
ช่องใหม่ชื่อชาว Channel
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
<laughs> จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวนี่ Channel
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดังแน่นอน
พูดสิคะ
มีช่องชาว Channel เพื่อนๆมาเลยครับมาเลยไปดูกันไปัเลยลุย
ใช่ครับสวัสดีคร บ แรกนะครับของงานของท่านพ่อลีนะครับก็มีประชาชนมาร่วมทำบุญแล้วก็มาออกโรงทานแล้วก็มารับของบริจาคเยอะแยะมากเชิญนะครับยังมีอีก2วันนะครับ
วันไหนบ้างครับ
ก็วันนี้วันแรกวันที่24วันพรุ่งนี้25แล้วก็อีกวันหนึ่งก็วันศุกร์26นะครับ
มา3 วัน
เรียนเชิญตามนะครับมาที่วัดอโศการามอยู่ที่ไหนครับถนนสุขุมวิทสายเก่าบางปูสมุทรปราการนะครับ
บางปู เปิดแมปมาได้เลยดิ วันนี้หมูสเต๊ะเพื่อนๆเนี่ยหมูสเต๊ะตลาดราชานะ นี่ใกล้หมดแล้วด้วยโอเค ไปแล้วจ้า น้ำฟรีจ้าน้ำฟรีจ้าแก๊กครัวชาน้ำเย็นจ้ายิ่งกินยิ่งรวยจ้าร้านนี้จ้า น้ำเปล่าก็มีนะน้ำเปล่าก็มี หมูเต๊ะนี่ขโมยเข้ามาเนี่ยร้านเนี่ย นี่ครับ ไป เราเดินทางต่อไป ไป ไกด์ให้เดี๋ยววันนี้มีไกด์พิเศษมานะเพื่อนๆไกด์พาเดินเลยเพื่อน ไกด์พาเดิน
เทสน้ำก่อนครับ
ไหนว่าครับอร่อยเปล่า
สุดยอด
ไปพาเดินเลยมีร้านไหนแนะนำบ้างไปเลย
อันนี้กำลังทำข้าวผัดอยู่
ข้าวผัด
ข้าวผัด สุดยอดเลย พ่อครัวก็หน้าตาสมัยหนุ่มๆหล่อมากๆนะครับคนนี้
นี่ไงเรา
เจ้าชู้ด้วย
เจ้าชู้ด้วยเอาตายตายเจ้าชู้เจ้าชู้ด้วย
ดู
พี่บอกเจ้าชู้ด้วย
ใครกินเนี่ยรับรองสาวหลงแน่นอน
ป้านั่งหัวเราะใหญ่เลย
ใส่ของไว้ให้มาใส่ของไว้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูใน YouTube นะเดี๋ยวเราไปลง YouTube เชาเชา Channel
อ้าวอันนี้นะครับเตรียมเดี๋ยวเครื่องลงแล้วนะครับ
เตรียมไว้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 
มีแม่ค้าคนสวยกำลังตักอยู่นะครับ
เนี่ย นะครับ
อันนี้ก็สุดหล่อเหมือนกันกำลังทำกันอยู่
เดี๋ยวตามดูตัวเองใน YouTube ครับเชาเชา Channel ครับผม
ห้องชาว Channel นะครับ
เชาเชา
ชาวชาว Channel นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยเพื่อนๆขนมครกก็มีนะ
อันนี้นมครกนะครับโอ้แม่ค้ายิ้มหวานเลย
นมครก เนี่ย
โอ้โหใส่ใครได้กินนี่หวานแน่นอน
วัน นี้เรามีไกด์พิเศษพาทัวร์เพื่อน
ครับผม
ไปต่อนี่เป็นอะไรราดหน้าเหรอ
อันนี้เป็นราดหน้านะครับ
เป็นราดหน้า
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะครับเดี๋ยวลงยูทูบโปรโมทหน่อย งานหลวงพ่อลีวัดอโศกนะครับ นี่
สามห่วงนะสามห่วงนะ ตามไปกินได้นะหลังงานโอเค โอเคครับ โลเพื่อน
อันนี้สลัด
อันนี้เป็นสลัดโลมีสเต็กสลัดโลเนี่ยขออนุญาตนะเนี่ย
ขอค้านมองกล้องหน่อยขออนุญาตถ่ายลงโซเชียล ครับผมอันนี้สลัดโลนะครับ
เนี่ย เจ้านี้มาประจำเพื่อน
ครับผมไปเลยครับ
เนี่ย
โมนาบุญด้วยนะครับ
ไปต่อ นี่เพื่อนร้านนี้เป็นร้านกาแฟสดนะเนี่ยคนแน่นเลยเนี่ย กาแฟสด นี่เขาแจกกาแฟสด เนี่ยทำมาตรงนี้เลยนะ
ครับ
เนี่ยมันเพื่อนอันนี้มาแล้ว
มาร่วมออกโรงทานนะครับ
นี่มาแล้วเพื่อนโอ้เนี่ย
โอ้
เทเลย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 
ดูนะครับโอ้โหอันนี้อะไรครับ อันนี้หมู
หวานอันนี้หมูหวานหมูฝอยเอาเทเลย
หมูฝอยนะครับ
นี่โอ้แจกว่าเดี๋ยวไหล
ไหล
นี่ครับเพื่อน
สดๆเลยนะครับ
แจกกันจุกๆไปเลยเนี่ย
ครับผม วัดอโศการามนะครับบอก location นะครับงานหลวงพ่อลี
สนใจก็ตามมากินได้เลยครับข้างวิหารเพื่อน
ครับผม
มีหมูฝอยมีไก่ทอดมีขนมนะ
รสชาตินะครับ ดูจากแถวคิวครับยาวแค่ไหนครับ
เนี่ย
รสชาติแน่นอนครับ
ดูคิว คิวยาวไปนู่นเลย
ยาวเลยนะครับ
ร้านอยู่ไหนครับผม อ๋อเป็นวัสดุก่อสร้าง
นิวบางปู
ชื่อร้านอะไรครับ
อ๋อนี่บางปู
นิวบางปูอ๋อ
จากวัสดุก่อสร้าง
โอเค ร้านนิวบางปูเพื่อน
ครับผม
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 ขอบคุณนะครับ
ครับผมนุกมา
ขายที่ไหนหรือว่ามาเพราะงานอย่างเดียวครับ ขายปกติขายอยู่ไหม
ร้านผ้าไตรโยมอ้อย
อ๋อผ้าไตรตรงไหนครับ อ๋อโยมอ้อยนะครับอ๋อนี่ลูกชิ้นปลาเลยใช่ไหมครับ
ลูกชิ้นปลา
หมูอ๋อแล้วมีส้มตำด้วย
ตรงนี้ มีส้มตำเพื่อนๆกลายเป็นส้มตำนะ
นะครับ โอ้ ไก่ทอดแล้วมีน้ำด้วยโอ้ร้านนี้ครบเลย
แถวยาวโอ้มีครบเลยร้านนี้ ร้านพระไตรโยมอ้อยนะเพื่อนๆ
โอ้โหคนเยอะมากนะครับได้ดูจากคิวนะครับนู่นยาวไปนู่นเลยนะครับร้านนี้
โอเค นู่นยาวไปโน่นนะ
อนุโมทนาที่ออกนะครับอันนี้โปรโมทนี่ครับเบื้องหลังส้มตำสุดแสนอร่อยขออนุญาตนะครับถ่าย
ยานะ เนี่ยฮะ อยู่ตรงนี้ครับ
YouTube หน่อยนะครับ
เนี่ยเพื่อนเบื้องหลังความสำเร็จความอร่อยเนี่ยดูฮะ
นี่ครับโอ้โหความอร่อยที่รสชาติอยู่ตรงนี้เลย
ตามกันไม่อยู่เลยเพื่อน
กล้ามขึ้นแน่นอนแม่ค้า ยิ้มแล้ว
ชิมยังชิมยัง
ชิมแล้วหรือยังชิมไม่ได้เพราะคิวยาวมาก
นี่เพื่อนสองคนช่วยกันตำเพื่อน
นะครับโอ้ลองโคกเลย
วันหนึ่งใช้ไอ้มะละกอกี่โลประมาณ
วันนี้40 โล
40 โล
40 โลโอ
วันนี้40 โล
้ นี่ลูกชิ้นทอดข้างหลังนั่น
ครับผมนี่ลูกชิ้นทอดเบื้องหลังอยู่
เนี่ยเบื้องหลังอยู่นี่เรามาเบื้องหลังไงเพื่อน
ดูเบื้องหลังนะครับลูกชิ้นทอดที่แจกครับเมื่อกี้ถ่ายข้างหน้าร้านแล้วขออนุญาตมาถ่ายหลังร้านหน่อยนะครับโปรโมทเฟซยูทูบฮะ
นี่ฮะ นี่ฮะเพื่อน
เจ้าของ
อ๋
อ๋อเจ้าของอยู่ตรงนู้น
อนี่ไก่ทอดใช่ไหม
เจ๊ขออนุญาตไม่เป็นไรครับ ถ่ายไปถ่ายไปเลยเขาบอกถ่าย
นะครับ
ถ่ายลง YouTube หน่อยครับโปรโมทร้านหน่อย
นี่เพื่อนไข่เจียว
นี่นะครับไข่เจียวโหหลายกระทะเลยนะครับ
กี่กระทะนะครับกี่กระทะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
9กระทะไข่เจียว9กระทะเพื่อน
โปรโมทร้านหน่อยครับแม่ค้ามองกล้องหน่อยนะครับพ่อค้าครับ
สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับโปรโมท
นมครกสยามเพื่อน
นี่ตรงครบสยามนะครับร้านนี่พ่อค้าหน้าตาหล่อเลยนะครับ
เนี่ยครับเพื่อนมาออกงานวัดโสการามเพื่อนเนี่ยฮะ
ปกติร้านออกที่ไหนเอ่ย
ครับ อีเวนต์นะฮะออกอีเวนต์หรือว่ามีที่ประจำ อีเวนต์นะ
มีฮาลาลด้วยนะครับเนี่ย
มีฮาลาลด้วย สนใจก็เบอร์โทรด้านหลังเพื่อนเบอร์โทรอ่านเบอร์โทรหน่อยครับ
0816927035 นะครับ
ติดต่อได้เบอร์นี้นะครับออกงาน
ติดต่อได้เบอร์นี้เลยนะครับ
สนใจติดต่อได้เลยครับ
ดูอร่อยไม่อร่อยดูจากคิวนะครับ
นะฮะคิวยาวไปนู่นเลยเพื่อน
นี่คิวยาวเลย
เนี่ยคนนี้บอกอร่อยเสียงอร่อยมาจากไหนเอ่ย การันตีว่าอร่อยนะครับ
ผู้รับเหมาเข้ามา
อ๋อคุณพี่เหมามา
มาบุญด้วยนะครับ
ครับผมอนุโมทนาบุญครับ
อะไร ขนมครกนะครับนี่ครับสวัสดีครับอันนี้ขออนุญาต
ครับ ถ่ายหน่อยนะ
ถ่ายโซเชียลหน่อยนะโปรโมทนะครับ
เนี่ย
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ทะเลทอดปูทอด
ปูกุ้งกับปูทอดนะครับโอ้โหมาจากคลองด่านเลยนะครับขายประจำอยู่ที่คลองด่านใช่ไหมครับ
โอ้ เปิดร้านเปิด ชื่อร้านที่คลองด่านชื่อร้านอะไรครับ
อ๋อเขาจำได้อ้าว
เขาเหรอเขาหรือผม
คุณน่ะคุณน่ะ
เขาหรือผมเหรอ
คุณน่ะ
ผมเหรอโอเค ช่องเชาเชา ชาแนลครับผมตามไปดูอีกรอบนี้ทีรอบหนึ่ง
ดูจำนวนคนครับอร่อยไม่อร่อย
นี่ครับ
เราเลือกแต่ร้านเด็ดๆนะครับโอ้โหดู
นี่ครับเพื่อน นี่ ยืนพนักงานขาแข็งนะ
ยืนแม่ค้าบอกยืนจนขาแข็งแล้วนะครับเนี่ย
แถวยาวไปหน้าวัดแล้วเพื่อนร้านนี้
ตั้งแต่เช้าแล้วผมเห็นแล้วบูธนี้คนเยอะจริง
นี่ครับ เนี่ยนี่ครับ
ๆนี่
ปูทอดกุ้งทอดเพื่อน
ผมบอกให้ไปอยู่ตรงนี้นะครับ
ในเบื้องหลังเพื่อน
เบื้องหลังของความอร่อยอยู่ตรงนี้นะครับ
ทำให้โทรศัพท์อย่าตกไปในกระทะแล้วกัน <laughs> ยื่น
แม่ค้ากล้ามขึ้นแล้วครับโอ้ตั้งแต่เช้าเลย
นี่ครับ ที่ข้าวมันไก่ขายอยู่ตรงไหนครับผมโปรโมทร้านหน่อย
ตลาดสุขอนันต์อ่ะที่เคยไปถ่ายจำได้
ไหนครับ
ตลาดคลองด่านนะคะตลาดสุขอนันต์คลองด่านเจ๊ธัญญาค่ะ
อ๋อครับผมตามไปกินได้เพื่อนๆตาม
อ่า
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
นี่กุ้งเพื่อนๆมีกุ้งมีปู มาจากคลองด่านเพื่อนๆ ตามไปกินได้เลย
อร่อยแน่นอนร้านนี้
ดูแถวยาวไปนู่นดูแถวเพื่อนแถวยาวสุดเต็นท์นู่นเลยเห็นป่ะคนกินคนมารอเนี่ย
ออกถนนใหญ่แล้ว
<laughs> เอาไป
สวัสดีครับอันนี้อะไรเอ่ยลงทานเรา
ขายอะไรครับเนี่ยวันนี้มี
วันนี้ขายข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็น้ำดื่ม
ข้าวเหนียว เหนียวมะม่วง
น้ำดื่ม
ค่ะ
อ๋อ
ด้วย
ข้าวเหนียวมาเยอะไหมครับวันนี้
วันนี้ข้าวเหนียวมา50 กว่าโล
50 โลโอ้โห
ตอนนี้เหลืออยู่
ตอนนี้หมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วโอ้โหสุดยอด
กี่โมงเนี่ยกี่โมงหมดแล้วเหรอเนี่ย
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
ขายดีมากเลย
มากค่ะ
ปกติทำอยู่ทำขายหรือว่าอะไรหรือเปล่าฮะไม่
ไม่ค่ะตั้งใจมาทำ
อ๋อทำบุญโดยเฉพาะเลยอนุโมทนาบุญนะครับ
ใช่ค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ร้านผ้าม่านค่ะ
ผ้าม่าน
อ๋อร้านผ้าม่าน
เดี๋ยวดูป้ายเดี๋ยวป้ายอยู่
เดี๋ยวดูป้านะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับเดี๋ยว ขอชมนิดใกล้ๆนิดนึง
น้ำได้เลยนะคะ
ครับผม
โปรโมทหน่อย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ชื่อร้านผ้าม่านอะไรเอ่ย
เดี๋ยวดูป้ายเดี๋ยวดูป้าย
ไหน นี่ ร้านนี่ครับชื่อนี้ร้านยุ้ยผ้าม่านเพื่อนๆ
โอ้ ยุ้ยผ้าม่านนี่อยู่ตรงไหนเอ่ย เมฆฟ้าวิวเอง
อยู่แม่พระวิวเพื่อนๆอ๋ออยู่ปากซอยนี่เอง ปากซอยวัดโสครับเดี๋ยวดูน้ำมีน้ำอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวมาดูน้ำปุ๊บ มีน้ำอะไรบ้างครับเนี่ย
มันมีน้ำอะไรบ้างเอ่ย
มะตูมกับ ในนี้น้ำกระเจี๊ยบเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่มะตูมเพื่อน
ตูมอ่ะ
ๆรูปหล่อขายอะไรครับ ขายอะไรเอ่ย
เยอะเลย
รูปหล่อขายอะไร
โดนใช้ทำงาน
เราได้ทำงาน <laughs> กลับบ้านบอกแม่ขอตังค์ด้วยค่าแรง
พูดเรื่องจริงอีกแล้ว มาวัดนี่ไม่โกหกนะยายไม่มูสานะ
นี่น้ำกระเจี๊ยบ
บอกว่าโดนใช้ทำงาน ไม่มูสาด้วย
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ขออนุญาตนะครับขอถ่ายหน่อยนะครับ
ป้าขออนุญาตลงโซเชียลหน่อยนี่คือ 2 นิ้วสู้ๆ
นะครับ ร้านขายเปิดร้านไหมครับหรือว่ามา
อ๋อ มาแจกโรงทานประจำปี
ทำบุญ อ๋อ
ประจำปี
ค่ะ
ประจำปีครับผม
ขายทุกปีครับ
แจกมา 20 กว่าปีแล้ว
นะครับ
โอ้
ค่ะ
วันนี้มีอะไรกินครับเนี่ย
นุโมทนาบุญ
ค่ะ วันนี้มีขาหมูนะคะ
นี่ครับ ขาหมูพะโล้
ขาหมูพะโล้
นี่ครับโอ
จะหมดแล้วนะเนี่ย
้ เอาวันนี้มากี่ขาจ๊ะ
อันนี้มา10
10 ขา
ขา แล้วเราก็มีโรงทานอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะคะฝั่งนู้นมีโรงทาน
เอาฝั่งนู้นด้วย
อ๋อมาช่วยกันจ้ะ
มาเพิ่ม
แจกมาประมาณ30 กว่าปีแล้ว
อ๋อจ้ะโอ้อนุโมทนาครับผม
โอ้โนมาบุญด้วย รสชาติอร่อยแน่นอนคิวยาว
ค่ะอร่อย
นี่
มาก
ค่ะตลาดน้องฟาร์มนะคะ
คิวยาวมากแล้วนี้
ตลาดไหนโปรโมทแล้วตลาดไหน
ขายไหน
ขายอยู่ที่ตลาดน้องฟาร์มค่ะ ตลาดด้านหลังฟาร์มจระเข้ท้าย
ขายบ้านเหรอ
อ่า
บ้านค่ะ ขายขาหมูพะโล้
โอเค
วันนี้ขายหัวหมูพะโล้แม่บอกพี่เด้
โปรโมทหน่อยโปรโมทร้านหน่อย
ขายอะไรจ๊ะขายที่ไหน
แม่หัวหมูพะโล้
ที่ไหนจ๊ะ
ตลาด ตรงที่เดียวกันแม่กับลูก
ที่ไหนจ๊ะ
ตลาดหลังฟาร์ม หลังฟาร์มจระเข้
ป้าจระเข้นะขายทุกวันป่ะ
ขายทุกวันค่ะ
มีอะไรบ้างที่นู่นอ่ะ
ขาหมู
ลงโซเชียล
อ๋อไปอุดหนุนได้เนาะโอเคค่ะ
อร่อยแน่นอน
นี่ครับอร่อยไหมอร่อย
พ่อลีมาแจกตั้งแต่หลานสอง
โอเค
ปีหน้าเจอกันนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
เอาปีนี้ก่อนปีนี้ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี
ขอบคุณครับ
อ่า
ชาวชาแนลครับผม
ครับผม
ครับเนี่ยนี่ครับดูครับ
ได้ถ่ายเอาไว้ก่อนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับ
น่ากินมาก เยี่ยม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครั บอนุโมทนาบุญด้วยนะ
ครับเนี่ย
อยู่
แจกมะม่วงเหรอ
จ้าตอนนี้รอแพ็ครอแจกอยู่
มะม่วงอะไรครับเนี่ยแก้วขมิ้น
ขมิ้นแก้ว
วันนี้ขนมาเยอะไหมครับเนี่ย
พี่ช่วยกี่โลนะ
ประมาณกี่โลประมาณ
ลงโซเชียลหน่อยโซเชียลหน่อยโปรโมทหน่อย
500 โลโอ้ย500 โล วันละ500 โลเลยครับ
เอามาจากสวนที่ไหนครับ
ตลาดไทย <laughs> สวนตลาดไทย
สั่งมาจากสวน
<laughs> ปกติไม่ได้ขายใช่ไหมคือมาแจกโดยเฉพาะใช่ไหม มาทำบุญโดยเฉพาะโอเคครับโอเคครับผม
โอ้อนุโมทนา
จ้าอนุโมทนาบุญนะจ้าขอบคุณนะจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวมันถือของ
เต็มมือเลยดิ
ถ่ายไม่ได้
ไปร้านตรงนี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้มา
ได้เดี๋ยววันนี้มีเวลาว่างมาถ่ายใหม่ผมมาแจกโรงทานเหมือนกันมีไอติมมีน้ำอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน ผม
ไม่ได้มาแจกโรงทานเหมือนกัน
มาทำโรงทานเหมือนกันแต่ว่าว่างมาถ่ายโซเชียลลงได้ไงมีช่องได้ไง ชื่อช่องเชาเชา Channel ไปดูได้ครับผม
ได้
เชาเชา ฮะ
YouTube ครับ
YouTube Facebook ก็มี YouTube มีเชาเชา Channel เชาเชาเชา
เดี๋ ยวต้อง
ได้ครับดูนี่ครับผมเพื่อน
กำลังตักอยู่นะครับ
วันนี้เอามาเยอะไหมครับ
เอามาเยอะค่ะ
ประมาณสักกี่ถาดเอ่ย30 ถาดโอ้เนี่ยหนึ่งลูกค้าแถวต่อแถวยาวเพื่อน
ครับผม อันนี้ปกติเรามีขายที่ไหนหรือว่า
ขายหรือว่ามาทำบุญเฉย
หรือทำ
อ๋อทำบุญเฉย โอเค ขอบคุณนะครับ
อร่อยนี่กำลังรอทอดอยู่
นี่เพื่อน ร้านนี้ปลาทอดเพื่อนเนี่ยแจกเป็นตัวๆเลยเหรอโอ้โหแจกเป็นตัวเลยแจกยกตัวเลยเพื่อน
ปลาอะไรเอ่ย
นี่วันนี้ปลามากี่โลครับเนี่ยประมาณ
150 โล
ฮะ 150 โลเลยเหรอโอ้โห ปกติขายหรือว่าทำอะไรหรือว่าทำโรงทานอย่างเดียวครับเนี่ย ขายที่ไหนครับ
ขายที่ไหนครับ
วิ่งรถขาย ไปตามตลาดทั่วไปเหรอฮะ
ตามหมู่บ้านตามหมู่บ้านอ๋อ
อ๋อตามหมู่บ้าน อ๋อแล้วคนจะตามไปกินตามยังไงเนี่ยอยากกินตามไปยังไงครับ
แล้วปกติหมู่บ้านไหนครับ
ตามไม่ถูก
ก็ไปอยู่ตรงปนาสนนะครับ
<laughs> พนาสนไหนพนาสน
ปากอ่าวอ๋อจะวิ่งวนอยู่แถวนั้นเรียกได้นะเห็นหน้าป้าเรียกได้เลยนะครับ
อ๋อโอเค ครับผม
เขาบอกว่ามาจากช่อง
นี่ไง ร้านนี่ไงปลานิลลุงกับป้าใช่ไหมใช่ไหมก็ไม่บอกชื่อร้านมีร้านเนี่ยโอเค
อันนี้ คนทอดหน่อยคนทอดยิ้มหน่อยครับ
เนี่ ย นี่ครับขอบคุณนะครับอนุโมทนาบุญครับผม
ครับผม นี้
วันนี้เรามาร้านนี้ครับ ขออนุญาตนะครับ
เอา
อันนี้เป็น
เอ้ยจำไม่ได้เหรอ
อ้าว ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยเพื่อนๆมาเจอเพื่อน
โอ้ ต้องโปรโมทหน่อยแล้ว
มีอะไรบ้างเนี่ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
แจกไปมั่งแล้วเต้าหู้ตะกี้
เอาละโห
นี่เขามาเป็นทีมเลยเสื้อเขามาเป็นทีมเลย
มีน้ำส้มนะมีขนมเบื้องนะเนี่ยครับเพื่อนๆ
เขามาเป็นทีมเลย
นี่แจก นี่ครับเพื่อนๆตามไปดูได้นะครับที่ช่องเชาเชา Channel ครับผมเพื่อนๆให้เย็นให้เย็นนะเพื่อน
เอา
ไม่เป็นไรจ้ะ ใส่กระเป๋ากู
มา
นี่ไงปาล์มน่ะปาล์มเอายาดมมาให้
ข้างหลังเพื่อนอันนี้ข้างหลัง
ใช่ค่ะทำขนมเบื้อง
ทำอยู่ขนมเบื้อง
เบื้องหลังขนมเบื้องนะครับ
เบื้องหลังขนมเบื้องเพื่อน แล้วก็มานี่แป๊บมานี่เปิด แล้วก็มาแจกการลงทานทุกปีนะ โอเคจ้าวันเดียวเหรอ
ว่าพวกเราทำงาน เดี๋ยวโดนไล่ออกค่ะ
อ๋อ ครับ
YouTube หน่อยนะครับสวัสดีครับ
โอ้ หนูชอบไหมลูก
อันนี้อะไรเอ่ยโรงทานเราแจกอะไรเอ่ยครับ
แจกอะไรครับเนี่ย หูชิ้นยักษ์โอ้ย
ชิ้นยักษ์ยักษ์จริงเปล่าเดี๋ยวขอดูหน่อย
โอ้ยนี่
หม้อใหญ่
เห็นเพื่อนดู
อ๋อนี่ยักษ์จริงนี่แม่ค้าโชว์เลย
โอ้ เพื่อน โอ้ เนี่ยแจกฟรีฮะ
อ๋อแม่ค้า
อ๋อนี่ครับ
เปิดร้านให้พี่อินเชิญ
นี่ครับมาเชิญเจอบ้านโสได้เลยครับเพื่อน24 ถึง 26นะครับ
ครับผม3 วันครับ3 วันใช่ไหมเราออก3
เดี๋ยว
วันใช่ไหมเอาวันเดียววันเดียวงั้นต้องรีบมาวันนี้วันเดียวนะจ๊ะร้านนี้
เอาวันเดียวเอา
มา พรุ่งนี้ต้องไปทานที่ร้านนะคะ
มองกล้องหน่อยนะคะ
ร้านอยู่
66ค่ะ
เข้าไปลึกไหมเอ่ย
ชื่อร้านอะไรครับ
ไม่ลึกค่ะติดสะพานลอยเลยค่ะ
ชื่อ
ลมเลลูกชิ้นยักษ์ครับผม
อ๋อร้านลมเล
ยักษ์จริงครับยักษ์จริงเมื่อกี้ให้ดูแล้ว
อ๋อ นี่ครับ
66นะคะ
นะครับ
นี่ครับ ร้านลมเลเพื่อน
อร่อยแน่นอนอร่อยแน่นอน
ร้านดังเนอะเราไม่บอกเอ้ยแล้วไม่มีป้าย ร้านลมเลร้านลมเลบรรยากาศดีร้านนี้ ตอนนี้เจ้าของร้านครับผมวันหลังได้ไปกินฟรี
ครับผม
<laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แม่ค้าเขาสวยอยู่แล้ว
นี่ครับ
ของร้านใจดีแล้วก็สวยด้วย
ใจดีครับ
โอ้ยสวยทุกสวยหรอ
ไปข้างหลังดูข้างหลัง นี่ครับลูกชิ้นยักษ์เพื่อน ร้านลมเลเพื่อนบางปูร้านดัง บรรยากาศดีนะมีซุ้มให้นั่งนะเพื่อน ก็จะไปนั่งกินฟรีอยู่เนี่ยต้องบอกรู้ข้อมูลหน่อย <laughs> แซวเจ๊ก่อนแซวเจ๊ก่อน นี่ครับลูกชิ้นเขาอลังการนะเพื่อน วันนี้ขนมาเยอะป่ะครับเนี่ยมาสักกี่โลครับเนี่ย50 โลโอ้50 โลเพื่อน600 ชาม โอเค ขอบคุณนะครับทุกคนอนุโมทนาบุญนะครับขอบคุณครับ ลูกชิ้นปิ้งเพื่อนร้านนี้
ปิ้งครับขออนุญาตลงไทย
เนี่ย
ครับผม
ลูกชิ้นปิ้งมะ
อันนี้ลูกชิ้นอะไรเอ่ย
หมู ชิ้นไก่นะ
หมูปิ้งหมดไปแล้ว
อ๋อ
ข้าวเหนียวก็หมดแล้ว
ปกติขายที่ไหนครับเนี่ย อ๋อเฉพาะมาโรงทานอย่างเดียวโอ้
ออกลง อนุโมทนาบุญด้วย
มาวันนี้เราไม่มากี่วันครับมา3 วันหรือเปล่าเอาวันเดียวโอ้ยวันเดียว อ๋อโอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ